สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แยมก็จะมาแกะกล่องของพัสดุพวกนี้เนาะ อันนี้เป็นพัสดุที่ซื้อเอง ว่าในช่วงที่มีโควิด อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะกันเลยเนาะ มีอยู่สามกล่อง กล่องนี้แกะแกะแกะ ดูไปแล้ว กล่องนี้จะเป็น อ่า มี ดอกไม้จีนนะ ดอกไม้จีน ไว้ต้มจืด อันนี้ราคาประมาณ สามสิบห้าหรือสี่สิบบาทนี่แหละ ไว้ต้มจืดนะ แล้วก็ เห็ดหอม เห็ดหอม เห็ดหอมเนี่ยประมาณร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งหรือร้อยยี่สิบไม่เกินนี้ เนาะ ไว้ทำอาหารช่วง ช่วงวันหยุด เพราะว่าไปซื้อที่โลตัสแล้วเห็ดหอมก็หมด ก็เลยสั่งมาเลย กล่องต่อไป ช่วงนี้ทุกคนสั่งอะไรกันบ้างส่วนใหญ่สั่งของกินของใช้เปล่า ส่วนอันนี้จะเป็นกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งคือถุงละครึ่งกิโล แต่ถุงนี้เป็นถุงที่ซีล ถุงนี้เป็นถุงที่ไม่ได้ซีลนะ ก็กุ้งก็ได้ตัวใหญ่อยู่นะ แต่อันนี้เหมือนจะตัวเล็กเลยอ่ะ มันเรียกว่ามันอยู่ในซีลไม่รู้อ่ะ เนี่ยดูดิ มันเหมือนตัวเล็กเลยอ่ะ ดูนี้ใหญ่กว่า ชอบแบบนี้มากกว่า แต่ตอนอันนี้ก็คือเล่านิดนึงว่าตอนแรกอาจจะส่งไปให้แม่ แต่ว่าเขียนที่อยู่ผิดคือ ส่งมา ด้วยความเคยชินอะคือส่งมาที่อยู่ที่บ้านไง และอันนี้ก็บอกเขาว่าให้เปลี่ยนที่อยู่ และนี้เขาก็ยังส่งกลับมาที่เดิม ก็เลยสั่งไปให้แม่ใหม่เลยจบ อันนี้เป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปลานะคะ อันละสี่สิบห้าบาท จาก ของอร่อยจากใต้ร้านมามิ นูราฮาน ของเขาก็ใช้ได้อยู่นะ อันนี้ในส่วนตัวคิดว่าแพงนิดนึง เพราะว่าอันนี้แปดสิบ แปดสิบหรือเก้าสิบบาท ปลากรอบ แต่ในส่วนของกุ้งแห้งคิดว่าคุ้มค่านะคะ หนึ่งโล ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท กุ้งแห้งค่ะ ต่อมา อันนี้เพิ่งมาวันนี้เลย กล่องใหญ่มาก แพ็คมาดีนะคะ มีกันกระแทกด้วย ออกมาแล้ว ออกได้ กล่องมาพอดีเลยอะก็จะเป็นชุดตะหลิวทัพพี นี่ มียี่ห้อด้วยนะ ยี่ห้อ เอฟเล่ นาโก นาโก นี่ ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยเป็นเซต เดี๋ยวทุกคนดูก่อน อันนี้นะคุกก็คุ้มนะ ตก ตกอันละห้าสิบบาท เพราะว่ามันอันละสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท บวกค่าส่งแล้วก็ไม่เกินสามร้อยเนาะ ค่าส่งยี่สิบกว่าบาท ก็คือคิดว่า ซะว่าสามร้อยได้ตะหลิวทัพพีเนี้ยห้าอันก็ตกอันละห้าสิบบาทเอง นี่นะ ก็ได้ทัพพีแบบนี้อันนึง ใช่ แล้วเสียบอย่างนี้มันก็ดูเป็นระเบียบดีด้วย ดูเข้าเซตกันด้วย นี่อันนี้สำหรับใช้ตัก อ่า พวกเส้น เส้นเวลาเราลวกเส้นต่างๆ เส้นสปาเกตตี้เนาะ นี่เป็นทับทัพพีแบบ ตักซุปตักอะไรแบบนี้ อันนี้แบบตักซุปแต่ใช้ตักแต่เนื้อเนาะ มีรู ส่วนนี้คือตะหลิวใช้ทอดใช้กับอะไร ตรงนี้มันจะเป็นแผ่นเรียบในการแบบช้อนด้วย ดีมากอะชอบ และอันนี้ก็เป็นตรงนี้เป็นที่ว่าง ที่ว่างแบบว่าใช้เสียบพวกตะหลิวทัพพีที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ ก็ถือว่าคุ้มค่าส่วนตรงนี้ที่ชอบมากคือตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นแผ่นที่ใช้แบบว่าเวลาเราตักแล้วเราไม่รู้จะไปวางตรงไหน มีที่ให้วาง วางแบบนี้ วางแบบนี้นะทุกคน สมมติเราวางที่พื้นจ้ะ ก็วาง ทำให้มันไม่เลอะ คุ้มค่าชอบ ชอบค่ะ แล้วก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิมตรงนี้ ใช้เสร็จก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิม ไม่มีที่เก็บดูดีค่ะ วันนี้เนาะ แยมก็มารีวิวของที่ซื้อมาเท่านี้เนาะ ถ้าทุกคนชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวใหม่ของว่าซื้ออะไรอีกกันเนาะ ซื้ออะไรมาอีกก็จะมารีวิวอีกกันเนาะ วันนี้ถือว่าชอบวันนี้มากเลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย